นี่เป็นคนไทยนี่แหละฮะด้วยความอยากจะได้ทอง นะฮะแทนที่จะเก็บตังค์แล้วก็เอาตังค์ไปซื้อทองไม่ฮะ
อืมทำยังไง
ตอนแรกเข้าไปร้านทองก่อนบอกว่าเดี๋ยวจะโอนเงินจ่ายแต่โอนไม่สำเร็จ
ค่ะ
สุดท้ายเขาก็ไม่ได้ทองอีก7วันไปร้านทองร้านนี้ใหม่ ก็ไปถามราคาทองอีกทีนี้ปลอมสลิปมาละแต่เงินมันไม่เข้าบัญชีเจ้าของร้านเขาก็ไม่ให้ทองไปแกก็ไม่ได้ทองแต่รอบ3มาเนี่ยสิโอ้โหคราวนี้ไม่ได้ทำทีจะมาซื้อละลองนู่นลองนี่แล้วแวบหายไปเลยตอนนี้กำลังตามจับตัวอยู่ครับ
ชัดเจน
หน้าคนนั้นแหละแต่ว่าความหมายว่าเขาเดินหนึ่งตุ๊กตาก็บอกถอดสร้อยมาก่อนเขาไม่เห็นเขาก็เดินนิ่มๆไปเลยอ่ะ
แต่ตอนนี้มันใส่หน้ากากนะปกติมันไม่ใส่หน้ากาก
มันใส่อยู่แต่มันจะดึงเนี่ยเข้าห้องเออเหรอเนี่ย
จังหวะนี้เดินออกไปเลยเฉยๆเลยใช่ไหมครับ
เขา อันนี้ร้องเรียกบอกถอดสร้อยมาก่อน
เรียบร้อย
อืม
ออกไปแล้วฮะ วงจรปิดบันทึกภาพได้หมดครับเห็นหน้าชัดเจนครับหลังจากไปก่อเหตุชิงทองครับที่ร้านทองพรทวีเยาวราชตรงอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับทำทีเป็นลูกค้านั่นแหละเลือกลองน้ำหนักสร้อยคอ2 บาทแหวนทองคำหนัก2 สลึงอีกวงหนึ่ง
แล้วเดินออกไปเลยดูดิ
เดินออกไปเลยแล้ว
ไปเฉยๆเลยอ่ะ
ระหว่างที่เขากดเครื่องคิดเลขอะ
อ๋อ
คิดราคาด้วย
อืม
เดินออกไปเฉยๆแล้วก็ขึ้นรถขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเลยเป็น Honda Click สีดำฮะ
เอา
ทางคุณสวรักษ์ครับเจ้าของร้านก็เลยไปแจ้งตำรวจสภ.เชียงคานไปตรวจสอบนะฮะระบุว่าคนร้ายเป็นชายอายุประมาณ 29-30 ปี เคยเป็นลูกค้าที่เข้ามาพยายามจะซื้อร้าน ซื้อทองที่ร้านอยู่นะฮะ
ค่ะ
เมื่อเดือนที่แล้วนะมาซื้อทองที่ร้าน2 สลึงแต่โอนเงินไม่สำเร็จ
อ๋อ
ก็ไม่ได้ไปอีก7 วันมาอีก อันเนี้ยมาดูทองรูปพรรณน้ำหนัก2 บาทแต่ปลอมสลิปโอนเงินแต่ยอดมันไม่เข้าก็เลยไม่ให้ทองไป หลังจากนั้น5 วันที่ผ่านมาครับโทรมาบอกว่าจะเอาทองรูปพรรณ2 บาท1 เส้นแหวน1 วงบอกว่าจะมารับแล้วก็มาจริงๆครับมาที่ร้านทำทีลองใส่ลองนู่นลองนี่จังหวะที่เผลอนะแวบขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ขับหนีเลย คุณสาวลักษณ์เจ้าของร้านครับเชิญฮะ
อ๋อหมายถึงว่าสั่งไว้ล่วงหน้ากี่วันครับ
จะเอาตอนมันเข้ามาหรือว่า
4-5 วันแล้วค่ะ
ประมาณ 4-5 วันเนาะ
ตอน เอาตอนมันเข้ามาดีกว่า
แล้วพอวันนี้มาปุ๊บ
ตอนนี้ใช่ไหม
มาดูแล้วก็ ให้รวมราคาแล้วก็บอกว่าจะเปลี่ยนทองเส้นที่เคยซื้อ
ครับ
แล้วเดินออกไปเอาเราก็บอกว่าให้เอาทองถอดออกมาก่อนแล้วเขาก็เดินนิ่มๆขึ้นรถไปเลยแล้วเฮีย
ขับรถมอเตอร์ไซค์หน้าตาเฉยออกไปเลย
จ้าแล้วเฮียก็วิ่งตามเลยค่ะก็คือขี่รถตามแบบนี้เลย
ครับ
ตามในคลิปเลย
ครับ
แต่เขาจะนิ่งมากเขาคนช้าเพราะเขาสั่นทั้งตัว
อ่า
สั่นทั้งตัว
ก็คงตื่นเต้นน่ะ
ส่วนเนี่ยนะรูปเนี้ยนะเป็นสลิปโอนเงินที่เหมือนกับแกเคยซื้อทองเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ชื่อระบุชื่ออภิชาติอายุ29 ปี
ค่ะ
ไม่รู้ว่าของจริงหรือเปล่านะ
หรือเป็นชื่อใครก็ไม่รู้เนาะ
แต่ถ้าจริงนะก็ตามตัวไม่ยากหรอกตอนนี้กำลังแกะรอยจากวงจรปิดครับจะได้ตามตัวน่าจะได้ตัวเร็วๆนี้นะฮะตำรวจบอกว่าไม่น่าจะยากครับ
ค่ะ
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง